โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ FE Freestyle วันนี้เราก็มาเล่นในหน้าเว็บของ ambthai กันอีกเหมือนเดิมนะฮะ อย่างที่เราเคยบอกว่าเว็บนี้มีฝากถอนแบบ Wallet นะทุกคน ถ้าใครอยากฝากแบบ Wallet ก็สบายมากนะฮะ ก็มีรับรอง Wallet ด้วย แล้วก็ฝากจะฝากเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ ไม่มีขั้นต่ำ และที่สำคัญทุกคน ถ้าใครชวนเพื่อนนะ เราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ 0.8% นะฮะ ของทุกยอดฝากที่เพื่อนฝากเข้ามา เพื่อนที่เราชวนเข้ามานะ แล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะทุกคน ถ้าเพื่อนฝากเข้ามาเท่าไหร่เราก็จะได้ 0.8% นะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่สายฟรีนะฮะ อย่าลืมชวนเพื่อนมาเยอะๆนะทุกคน เราจะได้เงินฟรีกัน อ่ะโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้เราก็จะมา ปั่นสล็อตให้ทุกคนดูกันอีกเหมือนเดิม โอเค วันนี้เราก็ไปปั่นสล็อตกันเลย ตอนนี้นะฮะ ไปเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาเล่นสล็อต PG นะฮะ ในเกมหนูโชคลาภพาทุนมาที่ 10,000 บาท วันนี้เราจะมาบอกเทคนิค การ ทำยังไงให้ได้เงินไวนะฮะ ทุกคนลองสังเกตนะฮะว่า ตอนไหนถ้ามันค่อนข้างจะเหมือนจะเข้าอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ทุกคน แบบเนี้ย แล้วก็เพิ่มบิตเลย อันเนี้ยเข้าเฉย แต่เสียดายฮะ ตอนนี้เรายังเล่นเบ็ดไม่หนักนะ เราเล่นเบ็ดน้อย โอ้โห ได้ไม่เยอะนะฮะ รอบนี้ไม่เต็มกระดาน แล้วก็หลังจากนี้เราก็เล่นเบ็ดน้อยๆไปก่อน หรือว่าเล่นเบ็ดเดิม ไปเลยนะฮะ หรือว่าจะลดเบ็ดเพิ่มเบ็ด แต่ว่าไม่ต้องเพิ่มเยอะนะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเสียของเรา ค่อยๆเล่นไป แล้วก็ดูทีท่าว่ามันจะมาอีกนะ แล้วก็เพิ่มเบ็ดเลย อันนี้น่าจะใช้ได้เฉพาะเกม นี้ เกมหนูโชคลาภนี้นะฮะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า เกมอื่นมันจะใช้ได้หรือเปล่า ไปเรื่อยๆอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ไปเลยฮะ เบ็ด250ดูสิว่า โอ้ แล้วมันก้อนโตครับผู้ชม 5,200 ไอ้ยะ ขึ้นมา 14,000 แล้วอะ 14,000 อะ 3 นาที 2 นาทีกว่าเองอะ กำไร 4,000 อะทุกคน <laughs> แป๊บเดียวเอง อ่ะ ไปต่อ ลองไปต่อนะฮะ แต่ว่าเราจะลดเบ็ดลงมา อย่างที่เราบอกนะ เราจะลดเบ็ดลงมา ลดเบ็ดลงมา แล้วก็เราดูว่าจังหวะไหนมันกำลังจะเข้า ไปฮะ แล้วถ้าเป็นไปได้ช่วงเนี้ยลด bet น้อยๆลงก็ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องน้อยที่สุดนะทุกคน เผื่อเป็นฟุกเข้า แต่ว่าก็ให้ bet น้อยอะเนี่ยไม่แล้วทุกคน มันมาล่อเราอีกแล้ว ไปเหมือนเดิมฮะ bet 250ดูสิมันจะมาไหม จะมาอีกหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ตอนนี้มัน โอ้ย เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม รางวัลก้อนโตมาอีก 6,500 โอ้โห รอบนี้ 6,500 กันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เทคนิควันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ใครที่สนใจอยากเล่นสล็อต PG ค่ายนี้เขาเล่นได้ทุกเกมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น XOPG หรือว่าอะไรก็เล่นได้เยอะมากเลยทุกคนเกมอ่ะ มีให้เลือกเล่นเยอะมากเลย โอเค วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้กำไร 5,000 ไวมากทุกคน ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะฮะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย